แล้วมันก็เริ่มสับสนในความคิดของคนของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงว่าผมจะเล่นอะไรครับตกลงว่าผมจะเล่นอะไรใส่แก้วมาดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้เพื่อให้มันดูสง่า เพื่อผมครับก็ถักเดนร็อก มีคนก็บอกว่ามันเท่นักหนาแล้วมันไม่พอแต่มันยังรวมภรรยามันบอกว่ามันทราบว่าคุณภรรยากันทุกคน ตายไปดิมึง ไม่ได้เพิ่งอะไรก็ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามาจากบางคนก็เรียกเก้บางคนก็เรียกสกามาดูที่กันที่กันก็เรียกสกามาเรียกเก้ไม่ได้เพิ่งอะไรก็ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามาจากบางคนก็เรียกเก้บางคนก็เรียกสกามาดูที่กันที่กันก็เรียกสกาเลยว่าเลย โอ้ยมือกองสิตายแล้วพี่น้องเอ๋ย ทำอย่างนั้นนั่นมันไม่ดีดูดวันละสองทีก็พอก็พอ ดูดแล้วก็มานั่งหัวเราะสองทีไม่พอคงต้องขอเบอร์ ฉันก็นั่งกันอยู่บนเบอร์ โอเคก็นั่งกันอยู่บนเบอร์แล้วใครอยากว่าขอเสียงดังๆหน่อย เฮ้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  ไม่ได้เป็นอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามาจากไหนบางคนก็เรียกเก้บางคนก็เรียกตะกามาดูที่กันที่กันก็เรียกตะกาอยู่ว่าเรียกเก้ไม่ได้เป็นอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามาจากไหนบางคนก็เรียกเก้บางคนก็เรียกตะกามาดูที่กันที่กันก็เรียกตะกาอยู่ว่าเรียกเก้ ไปกินตับกันสักหน่อยเร็ว เดี๋ยวพาไปกินตับกันสักหน่อยนะครับใครอยากกินตับมา
ยาวยาวเอาว่ายาวยาวเอาว่ายาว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 กล่องทำน้องดังมวนมวนหวนต้องลองซองฟังเพลินว่าลำเดินว่าลำลองคักว่าลำเตยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละแม่นลำซิ่งเต้นกันมันมวนสุขล้วนล้วนลุงป่านุ่มสาว อย่าเฝ้าเนอไว้แน่เด้อไว้แน่เจ้าเฝ้ามวนน้ำเขาอย่าเฝ้าศูนย์บาทเขาสุยอย่าถือความหายมันคักหลายเพราะมัวมัวบ่ตัวคักแน่เพลงหลายแนวว่าคักแท้ฟังแม่หมูเฮาเจ้าเข้าไปเอาสิ่งเข้าไปสิ่งเข้าไปเอาดินเข้าไปเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ อยากมีโศกฟังเบิงเพลงฉันมีแต่มันเพลงมันมันใส่กันเต็มมวนอย่าเป่าด่วนลมทวนเมาวินค่อยค่อยกินค่อยค่อยไปมวนใจเฟ้อนนั่นแล้วย้อนฮอนฮอนแห้งแห้งบึดจำบึดบึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเอาบึด
มือกลองตีเยอะไม่ได้ค่ะกลัวไส้ลงหำ เอาไปอีกยี่สิบบาท สาวผัวเพอมาทางนี้ ขอเสียงพาวผัวเพอด้วยค่ะ เลิศมาก เรามีที่ ให้ผ่อนคลาย หรือชมลมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีหากต้องการ บ่ต้องยานหัวสิดา อย่าสิมัวเกรงใจยา สาวโบมาให้ฟ้า โม ชะ สาวผัวเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีดีหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นนาหานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนาหานมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเออเออเออ ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วเออเออ เออ ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนาหานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยัง
ออกสะบัดขอที่มันเข่าก้นบาทโชคดีโชคหมานสามสองหนึ่งไป สัญญาณทุกเขียวพร้อมขอทีมงานฝ่ามืดประดล โชคดีโชคหมานสามสองหนึ่งไป อ่า เอา หล่นบางกระดาษบางร้อยแปดสิบนะมันได้ป่ะนี่ เออเอาเบรกลูกเบรก เปิด เอา ราคาบังไฟ ปิดเรียบร้อยปิดเบรกโอ้ ฮะได้รุ่นละ อ่ะ นี่หอนราคาลักสอง ว่าจังไดพี่น้อง นะดุนกันนะ คือว่าเบรก วันยังติดตลอดครับ
ออกไปบ่ออกไป
ยัง ไง
แม่นหยังบาดนี่
แล้วจัดบาท
โดน ยัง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  โอ้ยอยากไปบ้านพานหลายมาดูดนม ยัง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 ฮะเดี๋ยวเบิ่งติดตามกันครับติดตามกัน ขอทีมงานใส่ทอง จงโชคดีโชคหมานสาม สองหนึ่งไป แต่ถ้าถือว่าสุดยอดนะดันไปดันไป ดันไปอย่าหยุด อย่าหยุดให้สุด